อุ้ยลงไปเจอว่ะ
โอมป้าคางโอมข้างหลังอ่ะ
ยึดจุดนะเราเล่นแคมป์นะเราเล่นแคมป์นะให้มันตีเอา เราเล่นแคมป์นะให้มันตีเอา
มีเขาไม่ลงอ่ะพี่
ลงแล้วลงแล้ว
ผม
ไอ้อย่ามายุ่งกันพี่ไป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 ก่อนไปก่อน
บอกเราเล่นแคมป์ไม่ดัน เล่นบอลตีจะให้ไปเล่นแคมป์ตามหรือว่า
ไม่เห็นเลยนะ
ไม่มันมี
ตรงมาพี่ตรงมาเลยไปไปไป
ลง
ไม่ได้ตั้งผิด
เห็นป่ะพี่ซองหลอดกระแพงเลยป่ะพี่
ผมจะให้มาพี่
แม่มันข้ามไปดันตู้เย็นในบ้านเลยตัดร้อย
ตู้เย็นอย่างเริ่ม
บ้านแดงเยอะบ้านแดงเยอะ
เซิร์ฟเลยนะ6ครับเซิร์ฟ6
6 0 6 0 6
6
แดงมา
6
วิกระเป๋ามิลลิพี่กระเป๋ามิลลิเขาสองสามตัวเลย
มัน
เป็นโซนนะแคมป์เป็นโซน
ดำเป่าใหญ่ดำเป่า
ไอ้เหี้ยลืมมาปืนลง
แดง
แคมป์อย่างไหนทีมงาน
เพื่อนล่วง
ไม่ดินแดงลงนะ
โอ้โหหายแล้ว
ไก่เนี่ยแล้วไก่นะตกมาเกิด
บ้านแดงมีนะในบ้านแดงมีนะในบ้านแดงมีนะใครระวังอ่ะ
ใช่ใช่ใช่มันแดงเยอะเลย
ของมิลลิของมิลลิ ข้างในบ้านแดงมีนะ
บ้านดำมาไหม
สีเหลืองกะตีกันได้ลูกพี่ มันดงมันแดงมันดำมามีเด้อสีเหลืองกะตีกัน
รถปู่สองตัว
บ้านฟางมีนะฮะ
ตายแล้วพี่
เดี๋ยว
ในบ้านฟาง
เป็นตัวขวานะ
ในฟาร์มนะ
คือของเราของใครของเราหรือของมันน่ะ
ของเราของเราของเรา
มาดำมีเหรอ เล่นไงอะทีเนี้ยยังไง
ไป
สิดแรงเลยกูสิดรถปูสมตัวงอะ รถปูสมไหมเพื่อน
ราชการไหนใครทะลุมานี่วะเนี่ย
ข้างบ้านฟาง
เฮ้ยดำมีนะ
เติ้ลหลังมาเพื่อน ต้นไม้
ตายเพื่อนคนเล็ก
เฮ้ย
ยังไม่ตายต้นไม้ตายตายแล้ว
85เกิดเยอะมาก ระวังนะ85เกิดเยอะมาก
แต่กูอีกไม่นานหรอกกูเนี่ย
ตายตายหนึ่งตายตายประดำตายมันตายปะตายตายตาย
อันนี้ระวัง
โอ้บ้านดำมีเหี้ย
ตายสองตายสอง
85เกิดเยอะนะเพื่อน
ตายสอง
กี่ตัว
บ้านดำยังมีข้างในยังมีข้างบนมี
เย็นแตกซองตู้เย็นแตกซอง
ไอ้สัตว์ ไอ้นี่ขับคุยเลยอ่ะ
มวนเคลียร์ยังครับ
ผมไม่ตายเอ้ยตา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 ยแล้ว
ตายตายบ้านดำตายหมดตายหมด
ตายหมดตู้ตายหมด
ต้องคุม
สวยพี่มาลี
ตายไม่ได้เฮียนิก
กูขำเหี้ยกล้อง
เหี้ย ส่งมาเลยแดงเต็มเลย
ขำเหี้ยกล้อง
มีของมีลงมิลลิด้วยไก่อิ่มเลยไง
หลังฟาร์มเกิด
เนี่ย
เต็มอ่ะ
ติดโลกแน่
เฮ้ยฝั่งฟาร์มเกิด
กูนึกว่าไอ้นิกเว้ย
เฮียนี่ลง
มาครบสไนหน่อยดิ
พูดมากนะแต่เขาไม่ลงมาช่วยนะไอ้สัส เฮียนิก
ข้างในอยู่ส่วนไหนของเรายังไงไป
บ้านหลังหน้าต่างนี้เก็บเลยผมเก็บแล้ว
เปิดไอ้
เปิดยิงมา
ไอ้พัด
ตู้เย็นตู้เย็นเพื่อนใส่เยอะนะ
ข้างบนบ้านดำพี่
ดูของพี่เลยได้นั่ง
เออผมตายคนนั้น
ขึ้นหลังคา
เหี้ยเคาะพ่อเคาะแม่มึงโดนทุกเม็ดเลยเหี้ย
ขึ้นหลังคาตู้เย็นหน่อยโคมเดี๋ยวคุมเกิดหน่อย
พี่ศพแม่งทับกันจัดเลยว่าตู้เย็นผมจะเก็บไงเนี่ย
เฮ้ยใครเก็บของกดไว้ก่อนนะ
ได้ยินด้วยอันนี้
เฮียกูยิงอะไรตายวะเนี่ย
ไม่ใช่ทั้งหมดก็ได้ยินเหรอวะ
ให้
ของ
ได้ดูดิ
โอ้ยเฮียกูจะเก็บยังไง
พี่อันนี้ของพี่
โอ้ของมันทับกันเลยขนาดนั้นให้เทียมชุดถอด
เล่น AVD ด้วยบิ๊
ปืนหาย
ของแม่งกันหมดเลย
ตัวนี้เก็บไปหมดเลยเนี่ย
ไม่สกาฟ้าเขาแตกพี่
คนเก็บศพพี่อ่ะแต่ศพเนี้ย
สกาฟ้าเขาแตก
ไอ้พัดแต่ไอ้พัดหายดิ
ไม่มีกระเป๋าส่งนี่มันเป็นสี
คนบ้านดำ
นี้
ไอ้บิ๊เก็บมา
พี่หายอ่ะ
สกาฟ้ามันมีของพี่กระบอกหนึ่งเด้อ
บ้านดำเนี่ยคนบ้านดำเนี่ย
เนี่ยเซ็ตผมเซ็ตนึงเนี่ย
หน้าเมืองเกิดปะ
พี่เปิ้ลพี่สกาฝ่าพี่หายตีผมมีสกาธรรมดาเดี๋ยวยอมเห็นเอาป่ะอยู่สีฟ้าขึ้น
ทำไมสองตบมันไม่มีต้นตีนอะไรเลยวะเพื่อน
3 บาทนึงน้อง3 บาทนึง
เออกูเหลือใบสั้นก็บอกเดียวเพื่อน
เดี๋ยวผมยอมให้
หน้าเมืองตัวนึง
ไม่รู้เหมือนกันเงียบ
โมหน้าเมือง
สกาฟ้าครบไหมอ่ะสกาฟ้า
โอ้จบแล้วไอ้เหี้ยจบแล้วของกูก็หายไอ้เหี้ย
เลิกชาร์จแล้วครับ
เจมานี่
พ่อมึงไอ้เหี้ยศพกูไม่เหลือเลย
จบแล้ว
พี่เปิ้ลพี่ผมมีเซตเต็มพี่เซตนึงพี่เมาเต็มมั้ยผมยิงไหนไหม
สกาฟ้าตอนแรกเห็นกระบอกหนึ่งแต่หายไปแล้ว
ใครสกาฟ้าหายอ่ะใครยิงสกาฟ้าแตกอ่ะ
สกาฟ้าน่ะ
อะไร
พี่อ่ะกับเปิ้ลนะ
อยากได้ MC อ่ะ
สองกระบอกเลย
ตอนแรก
ยาโล
พิมพ์ในแชทเลยพี่พิมพ์ในแชทเลยใครแตกตรงไหนบอกเลยสกาฟ้า
ผมไม่มีเหมือนกันว่ะ
โอเคไม่เป็นไรกูมีแค่เดียว
หลังโพสมีตัว
สกาฟ้าบ้านดำอ่ะ
พี่เปิ้ลพี่เมาหน้าบ้านนี่
ขอยิงที่ตัวนี้ได้ปะ
พี่เปิ้ลเมาหน้าบ้านนี่พี่
เปิดเจแล้วเปิดเจ
85เกิน85ลง85ลง
พี่เปิ้ลพี่
ชูกันชูกันชู
ใครยิงสกาไหนแตก
ให้อย่างเริ่ม
ดักกันนี่หน่อย
สกาไหนสกาไหนมันเป็นสกา
เล่นดิเล่น
บ้านดำอ่ะ
ใช่เหมือน
เล่นมาเล่นมาน้อง
พี่เปิ้ลนี่มานี่พี่เปิ้ลพี่
ทางบ้านฟังมา
แดงครับแดง
สกาเป็นสกาละ
ได้ฟังไม่รู้เรื่องเลย
กูมีสกาเจ
กูก็ทำไมแขนสิ
มาเล่น
ตั้งโซนหน่อยตั้งโซนหน่อย
ไม่มีเล่นนะไม่ดีเจอไม่ดีนะห้ามผิดนะ
เปิ้ลพี่เปิ้ลในบันแดงพี่เปิ้ลในบันแดงในบันแดงพี่เปิ้ลพี่เขาบันแดงมั้ย
ไปดักนู่นเนี่ย
ลืมไปว่ายากแมนเดียว
สองชั้นเข้านะ
สองชั้นเข้าแล้วคนเพื่อนมีแค่สองคนเลยงั้นแหละฝั่ง
ไม่ได้สองชั้นเลย
ยาโลแม็กมันเอาไปหมดเลย
จะต้องออกไปตรง
นี่เก็บเอานี่พี่เก็บเอานี่
เจกูออกแล้ว
มา
มัน
ไม่เป็นไร
ลูก
ในตัวกู
ผมไอ้คอแม็กในน้องผมไม่ลูกเลย
เรามาช่วยหลังโอ้นะครับช่วยหลังโอ้นะครับ
ผมให้ได้แบงค์นึงพี่
กูไม่มี
ผมก็ลำบากขึ้นกัน
กูเหลือแต่ใบทั่ง
พี่เอาอีกเอาอีกเอาหางไปเลยพี่
เนี่ยพี่เดี๋ยว
อยากเป็นเยอะเลยว่ะ
แป๊บนึงนะตอนนี้ผมไม่ได้ยินเลย
มาแล้ว
มาแล้ว
โฟกัสเกมก่อนโฟกัสเกมก่อน
ไม่เป็นไรผมแค่ด่าให้มันได้รู้สึกตัวเฉยมันจะได้รู้ว่ามัน
คอเกมหน่อยนะคอเกม
ตายหนึ่งตาย
สวยนะโม
ถึงบ้านฟาร์มแล้วนะผมเล่นไม่ได้เลย
โฮไว้โฮไว้ไหว
อุ้ยอุ้ยมาเด้อพี่มันดำมีเด้อ
ดูหลังอู่ไว้ด้วย
ไอ้พี่เปิ้ลมันดำมีเด้อพี่เล่นมาได้เด้อมันดำมี
เฮ้ยบ้านแดงบ้านแดงเข้านะบ้านแดงสี่อะหลังโรงพยาบาล
มาแล้วหลังอู่มาแล้ว
เอ้ยฟังกัน
แตกหนึ่งแตกหนึ่งแล้ว
แตก
แตกสอง
บ้านแดงสี่
หลังอู่แตกสองเฮ้ยเฮ้ยล้วงข่าวดูหน่อยดิใครอะ
ข้างอู่ชิดแล้วนะครับ
อุ้ยเจ๊ตก
ไอ้พีมกูบอกให้ยืนตรงนี้หน่อย
โอ้โอ้โอ้
ต้องเอามังเกอร์ทางซ้ายไปน้อง
ไม่เก็บ
อูใหม่นะอูใหม่ก็มีนะ
อุ้ย
ข้างบน
เพื่อนเราเริ่มตายเพื่อน
เห็นปะใครวะนะ
พีมมาแล้วหน้ามึงอะ
บิซี่บิซี่เห็นไหมบิซี่พังโลกก่อนเดี๋ยวผมพังโลกให้แล้วยิงเลยนะ
มันไปเราเดอะโอมันนะขวาเปิดมาเด้อ
พี่นโมยิงบนอู่พี่บนอู่เยอะ
ขึ้นอู่นะโมเล่นยากนะของนะ
ปืนกลหมดเลยพี่ไม่มีสไน
เล่นตรงนั้นไม่ได้พี่ด้านซ้ายมาเยอะเมื่อกี้อ่ะ
เจเจมาเจมา
มา
เพื่อนยิงเยอะคนเยอะ
ไออูแตกเยอะเลยอ่ะ
ก็ใต้อูแต่
เขามีปืนในตัวปะเอามากระบอกดิ
พี่ตั้งโลให้น้อง
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เล็กเราไปด้วยกัน
ปืน
สวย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 โอ้เล็กหลังเราเกิดเป็นพาน
ตายหนึ่ง
เอาให้ตายเอาให้ตายไอ้ที่โดนหัวไม่ตายเล็กเอาเราดักเกิดให้เพื่อนเราดักเกิดให้เพื่อนให้เพื่อนเล่น
ลงไม้ต่อ
เล็กมันพกมา
ลงไม้หน้า
ระวังนะในห้องคอมนี่
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งไปอีกเล็ก
โอ้โหไม่มีใครดันบ้าน
ดีเอสลงปะดีเอสลง
ตายสองตายสอง
บ้านดำตายปะ
อะไรลงอ่ะ
มีดีเอสอ่ะมี
เสียสละ
ไม่นาน
ช่างมันเพื่อน
เฮ้ยบ้านฟาร์มมี
โมพี่หลังสปริงเอาหน่อย
บ้านฟาร์มมีตัวหนึ่ง
บ้านฟาร์มมี
เหี้ย
ในของพวกอยู่เยอะ
ปากเข้าหัวเข้าหัว
อุ้ยตกใจ
ลุยผมเก็บยาคามาเล่นนะ
ที่นี่
เก็บคอจะขอตรงมุมมา
ที่ไหนอ่ะเก็บไปเลย
เอ็มดี ตะลุยตะลุย
ครับ
มาของยังอยู่
โอ้มันก็ตายเยอะเนี่ย
ปูมันตายเยอะ
ตายเยอะ
มันแตกสอง
เย็นแค่ประมาณ10ตัวเกิดอ่ะ
ตู้เย็นเยอะครับ
ฟันล็อกให้หน่อยดิบ้านฟันมาอยู่ปะ
ปืนกาดล็อกไม่ได้ล็อกไม่ได้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไหนวะ
เจ๊ไปรู้เจ๊
พี่หมอระวังโดนเอฟวีเม็ดเดียว
มันกระดาษมาเลย
มีเหรอ
ไปบ้านเรามาเอาของมา
ไม่เอาการต่อลง
ตู้เย็นเกิดเยอะ
ไม่ใครตายบ้านดำมาเก็บของนะครับ
เติมอยู่
ใหม่ใกล้อูใหม่เยอะนะใกล้อูใหม่เยอะนะมี
โอ้โหเล็กขวามือเล็กหันขวาหันขวาหันขวา
เออน่าปาระเบิด
ยิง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 มันเจ็บเจ็บ
ตายขวาตาย
ดินแดงเกิดตัวดินแดงเกิดตัว
นี่ระวังหลังขึ้นมาช่วย
ส่วนพี่นโม
จะหมดจะหมด
ตัดได้ตัดไปพี่
เอ้า
ลงเติมหน่อยลงเติมหน่อยมันตายเยอะเหมือนกันทนายตัดให้อยู่
ไอ้เหี้ยใครแม่งยิงวะ
อีนี่ระเบิดมันเยอะจังวะ
พกมา40 ลูก
ป่าไม่พักเลย
ช่วยดินแดงอะดินแดงเพื่อนออกไม่ได้
แม่ปืนลง
พี่หมด
เล่นสไนเลยว่ะเวลาเนี้ย
พี่หมดทุกอย่างแล้วว่ะ
พี่นโมต้องรีบตัดให้2ตัวพี่อย่าให้เพื่อนโถม
พี่หมดทุกอย่างแล้วว่ะลูกปืนยาหมดอะไรหมดหมดเลย
พี่นโมต้องตัดให้2ตัวพี่
ยิงยากว่ะไอ้เหี้ยไปหนึ่ง
มันฟังยิง
ได้สไน
ถมอูใหม่เลยถมอูใหม่เลยถมอูใหม่เลยอูใหม่ถมอูใหม่ฟังถมให้หมดถมให้หมด
เอาให้หน่อยก๊อฟ
โอ้โหมันตายอย่างเยอะ
ถมให้หมดถมให้หมด
สวยเพื่อนอย่าให้มันเล่นไปมันเกิดเยอะมันเกิดเยอะตาย
กระจายเล่นกระจายเล่นอูใหม่
ดูทางนู้นไหม
ของเล่นหน่อยนะพี่
เดี๋ยวดูเกิดให้
ตายอีก
เมืองตัวหนึ่งนะเมืองตัวหนึ่งพี่ฮะ
เดชบุรี
ตรงรถนี้
ตายหนึ่งตาย
ตาย
85เยอะมาก
เกิดมา
โอ้ย
พี่นโมอย่าชะล่าหลังรถดู
ดีคอดิฟาร์ม
แตกหนึ่งหลังอู
สวยฮะ
ฟาร์มถึงแล้วเนี่ย
แตกหนึ่งหลังอู
สวยฮะ
ไอ้เหี้ยกู
เอ้ยเอาต้นไม้ต้นนี้ดิเจ๊เพื่อนจะได้เข้าได้
รถแตกรถแตกหลังอูรถแตก
อเล็กน้อง
เกิดได้อยู่
เหี้ยปืนพี่หมดแล้วน้องปืนพี่หมดเอายากับแม็กไปอย่างเดียว
พี่เป๊ะป่ะ
เขาฟาร์ม
โอ้โหรถแตก
ตายดิ
ไปดันได้อยู่ไปเพิ่งเก็บของได้ปะไปดันก่อนได้ปะ
น้องหลังมาเต็ม
ตายตาย
หลังมาเต็ม
ใหม่ดันมา
แต่หนึ่งบ้านฟาร์มบ้านฟาร์มอุ้ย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 เรียบร้อยไอ้สัตว์
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
พี่อย่ายิงปวดสัตว์ โอ้โห
บ้านฟาร์มเยอะมาก
บ้านฟาร์มเต็มเลยมีคนบอก
เราไหวเราไหว
มันฟาร์มตายเลยตัวเดียว
85เราประมาณ5ตัวจะเข้าได้แล้ว
มันส่งมันมาเกิดเยอะนะส่งมาเกิดเยอะนะบอกนะ
บนอู่ไม่เห็นเลยนะบนอู่
แดงเยอะนะบันแดงนะ
อ๋อ
แดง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 เยอะแดงเยอะนะหมดแดงเยอะ
เนี่ยของแม็กนะ
ตายบนอู่ตายบนอู่ตาย
ตายไป